ช่วงสวย 24 ชั่วโมง คุณผู้ชมค่ะเวลาอากาศร้อนที่เข้ามาทีไรบางทีหาวิธีแก้ร้อนด้วยวิธีง่ายๆ ก็คือทำน้ำ Smoothie ดื่มเพื่อสุขภาพด้วย และก็ทำให้คลายร้อนด้วยดีทีเดียวค่ะ วันนี้มีเครื่องดื่มเย็นๆ นอกจากจะแก้ร้อนแล้วยังทำให้สดชื่นดีต่อสุขภาพ นั่นก็คือ Smoothie แครอทค่ะ วิธีทำง่ายๆ 1 ก็คือนำแครอทแน่นอนอยู่แล้วนะคะ กีวีแอปเปิลเขียว น้ำเชื่อม นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าใส่มากแล้วอ้วน เกลือนิดนึง หั่นกีวีแอปเปิลแครอทเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการปั่นนะคะ แล้วก็ใส่ลงเครื่องปั่น จากนั้นเทน้ำเชื่อมลงไป หยอกเกลือไปนิดนึง ตามด้วยน้ำแข็งปั่นให้ละเอียดค่ะ คุณค่าทางโภชนาการค่ะ แครอทนั้นมีแคลเซียมที่ช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลบำรุงสายตา ลดการเกิดโรคหัวใจ มีวิตามิน A นี่แหละค่ะที่ทำให้ดีต่อระบบประสาทตา ช่วยลดในการเสื่อมของสายตา ช่วยทำให้ตับขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดี ส่วนแอปเปิลเขียวค่ะ ไฟเบอร์เยอะแยะทีเดียว แล้วก็ช่วยลดความอ้วนด้วย ลดระดับน้ำตาลในเลือด สามารถดักจับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินซี อิลาสติน คอลลาเจน ที่ทำให้ผิวสาวของคุณสุขภาพดีค่ะ ส่วนสุดท้ายคือกีวีค่ะ อร่อยมีประโยชน์ต่อสุขภาพแหล่งสำคัญของใยอาหารค่ะ กีวีแต่ละผลมีวิตามินซีต่อกรัมมากกว่าส้ม มีใยอาหารมากกว่าขนมปังธัญพืช1แผ่น กีวี1ผลมีพลังงาน 38-48 แคลอรี่เท่านั้น ลองดูนะคะ วิธีนี้ Smoothie แครอทเป็นเครื่องดื่มเย็นๆที่ดีต่อสุขภาพคลายร้อนค่ะ
สนับสนุนรายการโดยห้องอาหารเพรสิเดนท์ไทย เมืองพาซาดีนา